มนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายน้อมกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในอบายภูมิทั้งสี่
ในอบายภูมิทั้งสี่
จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม
รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
มอบจิตวิญญาณนี้
มอบจิตวิญญาณนี้
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
โดยนิพพานอยู่แล้ว
โดยนิพพานอยู่แล้ว
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การตั้งจิตอาฆาต
การตั้งจิตอาฆาต
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
เครียดแค้นชิงชัง
เครียดแค้นชิงชัง
ที่ยังฝังจิตฝังใจ
ที่ยังฝังจิตฝังใจ
คาจิตคาใจ
คาจิตคาใจ
มาข้ามภพข้ามชาติ
มาข้ามภพข้ามชาติ
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อดวงจิตใดก็ตาม
ต่อดวงจิตใดก็ตาม
ต่อบ้านเมืองใดก็ตาม
ต่อบ้านเมืองใดก็ตาม
ที่หลงตอกย้ำมา
ที่หลงตอกย้ำมา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อผู้โปรดสรรพสัตว์
ต่อผู้โปรดสรรพสัตว์
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อพระโพธิสัตว์
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความปรารถนาเอา
ความปรารถนาเอา
ในสติสมาธิ
ในสติสมาธิ
ในตบะชัญญาณ
ในตบะชัญญาณ
ในปัญญาทั้งหลาย
ในปัญญาทั้งหลาย
ในฤทธิเดชอำนาจ
ในฤทธิเดชอำนาจ
ในคุณวิเศษ
ในคุณวิเศษ
แม้แต่การตั้งเอา
แม้แต่การตั้งเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในบุญบารมี
ในบุญบารมี
ในองค์มหาบารมี
ในองค์มหาบารมี
ในองค์ครุครูบาอาจารย์
ในองค์ครุครูบาอาจารย์
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในกายธาตุจิตธาตุ
ในกายธาตุจิตธาตุ
ในสรรพสิ่งสรรพธาตุ
ในสรรพสิ่งสรรพธาตุ
ในรูปธรรมทั้งหลาย
ในรูปธรรมทั้งหลาย
ในนามธรรมทั้งหลาย
ในนามธรรมทั้งหลาย
ที่หลงตั้งเอามา
ที่หลงตั้งเอามา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ที่ได้เคยปฏิเส ธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการปรงกันวาง
ต่อการปรงการวาง
เคยเพิกเฉยเมินเฉย
เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ต่อการแสดงสัจธรรม
ต่อการแสดงสัจธรรม
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ด้วยการเข้าฌาน
ด้วยการเข้าฌาน
เข้าสมาธิ
เข้าสมาธิ
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ต่อการปรงกันวาง
ต่อการปรงการวาง
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ตำหนิติเตียน
ตำหนิติเตียน
ลังเลสงสัย
ลังเลสงสัย
ในพุทธวิสัย
ในพุทธวิสัย
ในญาณทั้งหลาย
ในญาณทั้งหลาย
ในการรู้ทั้งหลาย
ในการรู้ทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาโพธิสัตว์
องค์มหาโพธิสัตว์
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่เคยตำหนิติเตียน
ที่เคยตำหนิติเตียน
เคยวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
เคยวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ต่อการปฏิบัติบำเพ็ญ
ต่อการปฏิบัติบำเพ็ญ
ต่อการเสียสละ
ต่อการเสียสละ
ต่อการเกื้อกูล
ต่อการเกื้อกูล
ต่อรูปแบบแห่งการโปรดสรรพสัตว์
ต่อรูปแบบแห่งการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่เคยสร้างความแตกแยก
ที่เคยสร้างความแตกแยก
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในนักบวชทั้งหลาย
ในนักบวชทั้งหลาย
ในหมู่ชนคนทั้งหลาย
ในหมู่ชนคนทั้งหลาย
ในบ้านเมืองทั้งหลาย
ในบ้านเมืองทั้งหลาย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่าง
ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่าง
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ยังหลงไหลเพลิดเพลิน
ยังหลงไหลเพลิดเพลิน
ตามกรรมอนุสัย
ตามกรรมอนุสัย
นำพาสรรพสัตว์
นำพาสรรพสัตว์
ให้หลงตั้งเอา
ให้หลงตั้งเอา
ในบุญบารมี
ในบุญบารมี
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
นำพาสรรพสัตว์
นำพาสรรพสัตว์
ให้หลงปฏิบัติกาย
ให้หลงปฏิบัติกาย
หลงปฏิบัติจิต
หลงปฏิบัติจิต
จนกลายเป็นกรรมซ้อนธาตุ
จนกลายเป็นกรรมซ้อนธาตุ
กรรมซ้อนขันธ์
กรรมซ้อนขันธ์
กรรมซ้อนธรรม
กรรมซ้อนธรรม
ไม่ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว
ไม่ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
ที่ได้ผิดศีลผิดธรรม
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
สร้างความวิบัติ
สร้างความวิบัติ
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเสียหาย
สร้างความเสียหาย
สร้างความทุกข์ยากลำบาก
สร้างความทุกข์ยากลำบาก
ในชีวิตก็ตาม
ในชีวิตก็ตาม
ในทรัพย์สินก็ตาม
ในทรัพย์สินก็ตาม
ในที่อยู่อาศัย
ในที่อยู่อาศัย
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
อันเป็นของบุคคลอื่น
อันเป็นของบุคคลอื่น
เอามาเป็นของตน
เอามาเป็นของตน
หรือการทำร้ายทำลาย
หรือการทำร้ายทำลาย
ในวัดวาอาราม
ในวัดวาอาราม
สัญลักษณ์องค์แทน
สัญลักษณ์องค์แทน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ที่สืบเนื่อง
ที่สืบเนื่อง
มาจากองค์มหาบารมี
มาจากองค์มหาบารมี
การลบหลู่ดูหมิ่น
การลบหลู่ดูหมิ่น
ดูหมิ่นดูแคลน
ดูหมิ่นดูแคลน
ต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า
ต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อพระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เป็นกรรมอย่างยิ่ง
ที่เป็นกรรมอย่างยิ่ง
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
เคยหยาบกระด้าง
เคยหยาบกระด้าง
เคยขัดแย้ง
เคยขัดแย้ง
โต้เถียงโต้แย้ง
โต้เถียงโต้แย้ง
ดื้อดึงดื้อรั้น
ดื้อดึงดื้อรั้น
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์บรมครูทั้งหลาย
องค์บรมครูทั้งหลาย
องค์คุณบิดามารดา
องค์คุณบิดามารดา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
เหล่าข้าพเจ้า
เราข้าพเจ้า
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เราข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอ
ณการบัดนี้ด้วยเทอญ
อาโหส
อา โห สิ
ิ อาโหส
อา โห สิ
ิ อาโหส
อา โห สิ
ิ และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ติดค้างในใจ
ที่ติดค้างในใจ
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ไม่ได้เป็นแบบอย่าง
ไม่ได้เป็นแบบอย่าง
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
กรรมดีทั้งหลาย
กรรมดีทั้งหลาย
ที่ยังทำให้ผูกพัน
ที่ยังทำให้ผูกพัน
ห่วงหวง
ห่วงหวง
อาลัยอาวรณ์
อาลัยอาวรณ์
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
หรือกรรมไม่ดี
หรือกรรมไม่ดี
ที่ทำให้เศร้าหมอง
ที่ทำให้เศร้าหมอง
คิดพยาบาท
คิดพยาบาท
เครียดแค้นจริงชัง
เครียดแค้นชิงชัง
ปิดกั้นโอกาส
ปิดกั้นโอกาส
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
วาระนี้
วาระนี้
ขอยุติกรรม
ขอยุติกรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
และให้อโหสิกรรม
และให้อโหสิกรรม
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
เพื่อความสว่างไสว
เพื่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ไม่ติดไม่ขาด
ไม่ติดไม่ขัด
ไม่ข้องไม่คา
ไม่ข้องไม่คา
ร่วมกัน
ร่วมกัน
ในสังสารวัฏ
ในสังสารวัฏ
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ของเราเราท่าน
ของเราเหล่าท่าน
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
จงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณการบัดนี้ด้วยเถิด
อาโห
อา โห
สิ
สิ
อาโห
อา โห สิ
อาโหสิ
อา โห สิ
อาส